หลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมช่วงนี้แหม่มไม่ไปทำสีผมใช่ไหม คืออยู่ในช่วงการทดสอบแชมพูค่ะเพื่อนๆจ๋า เพราะฉะนั้นก็เลยอยากรู้ว่าแชมพูที่เราใช้เนี่ยหลายๆตัวเนี่ยกำลังเทสอยู่ว่ามันช่วยลดผมหงอกจริงไหม ก็ทดสอบมาประมาณ 3 เดือนแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะบอกว่าประมาณนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า เห็นไหมจ๊ะ ปกติเนี่ยใครที่ผมหงอกขึ้นข้างหน้าเนี่ยเยอะๆนะคะ นี่ ผมหงอกไม่ได้มาง่ายๆนะ มันคือประสบการณ์ เห็นไหม ก็จะประมาณนี้เลยค่ะเพื่อน แค่นี้คือ 3 เดือนนะคะ แต่จริงๆตั้งใจว่าจะไม่โกกแล้ว คือมันลดลงไปเยอะมากอะเพื่อนๆ ผมหงอกอะลดลงเยอะ ใช้คำว่าลดลงเยอะแล้วกัน ประมาณนี้นะคะ ผมหงอกจะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ อันนี้คือสีผมธรรมชาติเลยนะ เนี่ย แบบนี้เลย ยาสระผมที่ลดผมหงอกได้ดี มี 3 ตัว ทดสอบแล้ว ประมาณนี้เลย